เรื่องเล่า แรงอาฆาตจากเงามืด สวัสดีครับ เรื่องราวที่ผมกำลังจะเล่าให้ฟังนี้ ไม่ใช่เรื่องที่ถูกแต่งขึ้น แต่มันคือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่งทางภาคเหนือ เป็นเรื่องราวของแรงอาฆาตที่กัดกินชีวิตคนทั้งครอบครัว ที่ต้องชดใช้ในสิ่งที่ไม่ได้ก่อ ย้อนกลับไปเมื่อ 30กว่าปีก่อน ในหมู่บ้าน ห้วยแก้ว อันเงียบสงบ มีหญิงสาวคนหนึ่งชื่อแสงดาว เธอเป็นที่รักของทุกคนในหมู่บ้าน ด้วยใบหน้าที่งดงามและจิตใจที่อ่อนโยน แสงดาวคบหาดูใจกับชายหนุ่มต่างหมู่บ้าน ชื่อกำพล ซึ่งเป็นลูกชายของเสี่ยบุญส่ง เจ้าของโรงงานไม้แปรรูปที่ร่ำรวยและทรงอิทธิพล ความรักของทั้งคู่ดูเหมือนจะสมหวัง จนกระทั่งวันหนึ่ง แสงดาวได้ค้นพบความลับอันดำมืดของเสี่ยบุญส่งและกำพล พวกเขามีส่วนเกี่ยวข้องกับการค้าไม้เถื่อน และการลักลอบตัดไม้ทำลายป่า แสงดาวผู้ยึดมั่นในความถูกต้อง พยายามเกลี้ยกล่อมให้กำพล ถอนตัวจากธุรกิจผิดกฎหมายนี้ แต่กำพลไม่ฟัง และเสี่ยบุญส่งก็กลัวว่าความลับของเขาจะถูกเปิดเผย เขารู้ดีว่า แสงดาวเป็นคนจริงจัง และอาจจะนำเรื่องนี้ไปแจ้งทางการได้ คืนหนึ่ง ขณะที่แสงดาวกำลังเดินกลับบ้านตามลำพัง เธอกลับไม่ถึงบ้าน ร่างของเธอถูกพบในป่าท้ายหมู่บ้าน สภาพศพถูกทำร้ายอย่างโหดเหี้ยม ไม่มีพยาน ไม่มีหลักฐาน คดีถูกปิดลงอย่างเงียบๆว่าเป็นอุบัติเหตุ แต่คนในหมู่บ้านต่างก็รู้ดีว่าฝีมือใคร หลายปีผ่านไป เสี่ยบุญส่งและกำพลยังคงใช้ชีวิตสุขสบายอยู่กับครอบครัว พวกเขามีลูกด้วยกัน3คน คือ ธีระลูกชายคนโต พิมดาวลูกสาวคนกลาง และศักดิ์ชัย ลูกชายคนเล็ก พวกเขาไม่เคยพูดถึงเรื่องของแสงดาวอีกเลย ราวกับว่าเธอไม่เคยมีตัวตน แต่แรงอาฆาตของผู้ที่ถูกลอบสังหารไม่มีวันจางหายไปง่ายๆ เรื่องราวแปลกประหลาดเริ่มขึ้นที่บ้านของกำพลและเสี่ยบุญส่ง พิมดาว ลูกสาวคนกลาง เป็นคนแรกที่เริ่มเห็นสิ่งผิดปกติ เธอมักจะเห็นเงาผู้หญิงผมยาวยืนอยู่ตรงมุมห้องในยามวิกาล หรือบางครั้งก็ได้ยินเสียงเพลงกล่อมเด็กแว่วมาตามลม ทั้งๆที่ไม่มีใครร้องเพลง วันหนึ่ง ขณะที่พิมดาวกำลังนั่งเล่นอยู่ในสวนหลังบ้าน เธอก็เห็นเงาผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ใต้ต้นมะม่วง ผู้หญิงคนนั้นสวมชุดขาว เปื้อนดิน ใบหน้าซีดเซียว ดวงตาแดงก่ำ พิมดาวตกใจจนวิ่งหนีเข้าบ้าน แต่หลังจากนั้นเธอก็เริ่มมีอาการเหมือนโดนของ พูดจาเพ้อเจ้อ ร่างกายซูบผอมลงอย่างรวดเร็ว ไม่นานหลังจากนั้น ศักดิ์ชัย ลูกชายคนเล็กก็เริ่มเผชิญกับเหตุการณ์ที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่า เขาได้ยินเสียงกระซิบแผ่วๆข้างหูอยู่ตลอดเวลา เสียงนั้นเรียกชื่อเขา และบอกเล่าเรื่องราวความตายของแสงดาว พร้อมทั้งกล่าวโทษครอบครัวของเขา ศักดิ์ชัยเริ่มหวาดกลัว เขานอนไม่หลับ วันๆเอาแต่เก็บตัวอยู่ในห้อง พยายามหนีจากเสียงกระซิบที่ตามหลอกหลอน ในที่สุดเขาก็ตัดสินใจเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้กำพลฟัง แต่กำพลไม่เชื่อ คิดว่าลูกชายแค่คิดไปเอง และส่งเขาไปหาจิตแพทย์ แต่เสียงกระซิบเหล่านั้นไม่เคยหายไป มันกลับรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ จนศักดิ์ชัยทนไม่ไหว คืนหนึ่ง ร่างของศักดิ์ชัยถูกพบแขวนคอตายอยู่ในห้องนอนของตัวเอง บนผนังห้องมีข้อความที่เขียนด้วยเลือดว่า ชดใช้ การตายของศักดิ์ชัยทำให้กำพลและครอบครัวตกอยู่ในความตื่นตระหนก เสี่ยบุญส่ง ซึ่งตอนนี้แกชรามากแล้ว ก็เริ่มมีอาการหวาดระแวงอย่างหนัก เขามักจะเห็นแสงดาวปรากฏตัวอยู่ข้างเตียง จ้องมองด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความแค้น เขาได้ยินเสียงกรีดร้องขอชีวิตของแสงดาวซ้ำไปซ้ำมาในหัว หลังจากที่ศักดิ์ชัยเสียชีวิตไม่นาน ธีระ ลูกชายคนโต ซึ่งเป็นคนเดียวที่ยังไม่โดนหลอกหลอนโดยตรง ก็เริ่มประสบปัญหาในชีวิต ธุรกิจของเขาล้มเหลว ถูกโกง และมีคนพยายามลอบทำร้ายเขาหลายครั้ง จนในที่สุด ธีระก็ตัดสินใจที่จะหนีจากหมู่บ้านห้วยแก้ว เขาทิ้งทุกอย่างไว้ข้างหลัง และหายสาบสูญไป ไม่มีใครพบเจอเขาอีกเลย กำพลและเสี่ยบุญส่งเหลือกันอยู่เพียงสองคนในบ้านที่เต็มไปด้วยเงามืดแห่งความอาฆาต คืนหนึ่ง พายุฝนกระหน่ำอย่างรุนแรง กำพลกำลังนั่งอยู่คนเดียวในห้องนั่งเล่น เขารู้สึกได้ถึงความเย็นเยือกที่แผ่ซ่านเข้ามาในห้อง แล้วร่างของแสงดาวก็ปรากฏตัวขึ้นตรงหน้าเขา ใบหน้าของเธอซีดเผิด ดวงตาว่างเปล่า เธอยื่นมือที่ซีดขาวราวกับศพออกไป และจี้ไปที่รูปถ่ายครอบครัวของกำพล ก่อนจะจี้มาที่กำพล แล้วพูดด้วยเสียงที่แหบพร่า ถึงเวลาที่ต้องชดใช้ กำพลกรีดร้องออกมาด้วยความหวาดกลัวสุดขีด เขาลุกขึ้นพยายามหนี แต่ร่างของแสงดาวก็พุ่งเข้าใส่เขา บีบคอเขาอย่างแรง แรงบีบนั้นไม่ใช่แรงของมนุษย์ กำพลพยายามดิ้นรน แต่ก็ไร้ประโยชน์ ลมหายใจของเขาเริ่มติดขัด ดวงตาเบิกโพลงด้วยความหวาดกลัว จนในที่สุดร่างของเขาก็แน่นนิ่งไป เมื่อร่างของกำพลสิ้นลม แสงดาวก็หันไปทางห้องนอนของเสี่ยบุญส่ง ซึ่งตอนนี้ได้แต่กรีดร้องด้วยความหวาดกลัวบนเตียง ไม่มีใครได้ยินเสียงกรีดร้องของเขาเลยในคืนนั้น เช้าวันรุ่งขึ้น ชาวบ้านพบว่าบ้านของกำพลเงียบสงบผิดปกติ เมื่อพวกเขาเข้าไปตรวจสอบ ก็พบว่า เสี่ยบุญส่งเสียชีวิตบนเตียงด้วยอาการหัวใจวาย ใบหน้าของเขาบิดเบี้ยวด้วยความหวาดกลัว ส่วนกำพลเสียชีวิตจากการถูกบีบคอ ครอบครัวของเสี่ยบุญส่งไม่มีใครรอดชีวิตเลย เงามืดแห่งความอาฆาตได้กลืนกินพวกเขาไปจนหมดสิ้น ลำธารของแสงดาวยังคงถูกเล่าขานในหมู่บ้านห้วยแก้ว เป็นเครื่องเตือนใจว่า กรรมใดใครก่อ กรรมนั้นย่อมตามสนอง แม้แต่ความตายก็มิอาจสะดุ้งยุติแรงอาฆาตที่ต้องการความเป็นธรรมได้